สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่เจ็ดมีนาคมหกแปดนะครับกำลังจะส่งเคสมือหนึ่งนะครับ ส่งเคสมือหนึ่งให้ร้าน Dynamo Air นะครับ เออผมขออนุญาตนะครับของมือหนึ่งเนี่ยกุญแจมันจะติดมาแบบนี้ผมขออนุญาตตัดออกนะครับตัดสายออกผมอยากเอากุญแจไปไว้ข้างในกุญแจไว้ตรงเนี้ยมันมันอาจจะหล่นหาย หรือว่าโดนกระแทกได้นะแต่ของมือหนึ่งทุกใบนะครับกุญแจจะอยู่แบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตตัดเลยนะครับเพราะว่าคุณต้องเอาไว้ข้างในอยู่ดีใช่ไหมครับ ตัดแล้วนะครับ เพราะยังไงอ่ะคุณก็ต้องเอาไว้ข้างในอยู่ดีผมว่าไว้ข้างในปลอดภัยกว่าครับเอาไว้อย่างนี้อันตราย แต่ให้ทราบว่า นี่มือหนึ่งจริงๆเลยนะครับมันคล้องอยู่อย่างนี้เลยตัดแล้วครับ เคสสภาพสมบูรณ์หมดนะครับ บานพับเป็นคล้องเกี่ยวด้านบนแล้วตบลงอย่างนี้แข็งแรงมากๆครับเป็นสีทองนะครับ ข้างในเป็นกำมะหยี่นะครับ กุญแจผมจะไว้ด้านในแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นกำมะหยี่สีแดงแบบนี้หมดเลยนะครับ มือหนึ่งสวยมาก ก็อันนี้สามารถขยับเข้าออกได้นะครับสามารถขยับตามคอได้นะครับ คอกีตาร์อยู่ตรงนี้ขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เขาดีไซน์มาดีมากนะครับ อ่า นี่ มุมนี้เห็นชัดไหมครับสวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูมุมอื่นๆครับ อ้าว ด้านล่างก็สภาพดีมันเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ มีตัวรองเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมส่งพัสดุธรรมดาไปให้นะครับอันนี้ ด้านหลังก็สภาพดีหมดเป็น บานพับสีทองมือหนึ่งหมดเลยนะครับ ผมส่งเป็นพัสดุธรรมดาไปให้นะครับจะเช็คเลขพัสดุไม่ได้นะไม่ต้องกังวล ผมเช็คได้แต่ว่าผู้รับเช็คไม่ได้นะครับภายในไม่เกินห้าวันของจะไปถึงครับ ค่าส่งมันจะประหยัดหน่อย อี เอ็ม เอส เนี่ยตายเลยครับแพงมาก โอเคครับขอรีบแพ็คก่อนนะครับ ครับเคสเราก็แพ็คทุกด้าน หนาแล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราใช้กล่องลังแอร์นะครับมันจะหนามาก นะครับหนามากอย่างนี้กระแทกเข้าไม่ถึงเราแล้วครับเดี๋ยวรีบแพ็คไปน่าจะไม่ทัน กลัวไม่ทันเที่ยงพวกตรงหูจับผม แพ็คหนาขึ้น ปกป้องให้แล้วนะครับกุญแจอยู่ในช่องเก็บของแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้ไม่มียาวมากเพราะเดี๋ยวจะรีบไปส่งให้ทันก่อนรอบเที่ยงครับอีกสิบห้านาทีเองไปแล้วครับ ด้านบนของกล่องผมใช้โฟมนะครับลองไปเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับ คลิปนี้รีบจัด ครับผมใช้กล่องลังแอร์นะครับหนามากพวกนี้ยิ่งทำให้น้ำหนักเยอะและค่าส่งจะแพงมากนะครับผมส่งเป็นพัสดุธรรมดานะครับแต่ไม่ต้องกลัวโยนยังไงมันก็เข้าไม่ถึงเราเพราะกล่องนี้แข็งมากครับ ขึ้นไปยืนก็ได้เลยนะครับเนี่ย แข็งมากนะครับ รีบไปส่งก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ขอ ให้เธอ รู้ ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ